ไอ้ขาว เมื่อวานมอเตอร์ไซค์เราอะโดนรถชน แต่คู่กรณีไม่ยอมรับอะดิทำไงดีล่ะเนี่ย
อ้าว อย่างนี้ก็แย่เลยนะสิเพื่อน แล้วนายได้ไปเช็คภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดเทศบาลนครระยองหรือยังอ่ะ เห็นเขาบอกว่าที่เทศบาลของเราเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดทั่วเขตเทศบาลเลยเพื่อน
ไอ้ยจริงเหรอ
ถ้าไม่เชื่อนะ นายก็ลองไปฟังจากปากของพี่ๆเขาเลยดีกว่า
ครับสำหรับกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ในเขตเทศบาลนครระยองนะครับก็มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ โดยหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับคือไม่ใช่เฉพาะของกล้องของเทศบาลนครระยองเท่านั้นนะฮะ ในเขตเทศบาลนครระยองเนี่ยมีกล้อง ซี ซี ที วี ของทางตำรวจด้วยนะครับของทางเทศบาล แล้วก็ของทางชุมชนในแต่ละชุมชนด้วยนะครับในส่วนของกล้องของทางตำรวจกับของทางเทศบาลเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่จะติดอยู่ตามแยก สำคัญสำคัญแล้วก็ถนนสายหลักนะครับ ส่วนถ้าเป็นกล้องของ ชุมชนนะครับก็จะติดในถนนสายรอง ตามละแวกชุมชนนะครับ นั้นการติดตั้งกล้องเนี่ยนะฮะตามนโยบายของท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยนะครับก็เพื่อที่จะใช้ประโยชน์นะฮะในการที่จะป้องปรามอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ในเขตเทศบาลนะครับ และเมื่อมีเหตุนะฮะอาชญากรรมเกิดขึ้นหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะติดตาม คนร้ายนะหรือว่าดูร่องรอยนะจากหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครระยองนะครับมี เหตุเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสูญหายนะครับหรือว่าคนหายหรือว่าเกิดปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรม แล้วเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ที่อาจจะมีกล้องโทรทัศน์วงจรปิดไม่ว่าจะเป็นของทางตำรวจก็ดีหรือว่าของทางเทศบาลหรือของชุมชนเนี่ยนะครับ ก็ให้ท่านติดต่อนะโดยเร็วนะครับภายในภายในเจ็ดวันนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับมาที่ เทศบาลนครระยองนะงานเทศกิจนะครับซึ่งจะมีเบอร์โทรศัพท์ ที่ท่านสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง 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 สี่ ห้า หรือ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับอยู่ บริเวณไหนซอยไหนนะครับว่ากล้องเนี่ยอยู่ในความดูแลของหน่วยงานไหน นะครับภายในเจ็ดวันเนื่องจากว่าการบันทึกกล้องวงจรปิดนะครับการบันทึกเนี่ย จะมันจะลบนะทับทับกับข้อมูลเดิมนะเพราะนั้นต้องรีบนะหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยต้องรีบมาตรวจสอบที่เทศบาล นะครับสำหรับในอนาคตนะฮะกล้องเนื่องจากว่ามีความจำเป็นนะฮะทางท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยก็มีนโยบาย ที่จะติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะเนื่องจากว่าที่ติดอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นขยายเพิ่มเติมจุดที่จะติดกล้องโทรทัศน์วงจรปิดนะฮะให้มันมีความ ให้ถี่ขึ้นแล้วก็ครอบคลุมนะพื้นที่ทั้งหมดในเขตเทศบาลนะก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความอุ่นใจนะใน ทรัพย์สินแล้วก็ความปลอดภัยนะที่อยู่ในเขตเทศบาลนครระยองครับ